ก็จะมาเติมน้ำมัน แล้วก็ essence ของฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นมีแบบนี้กับแบบนี้คือ 95 กับ 98 ซึ่งสลับกับของดีเซลนะคะ อันนี้คือดีเซลที่บ้านเรา เรียก แต่ว่าที่นี่เขาเรียกแก๊สโซนะคะ
Okay.
ต้องระวังอย่าสับสนนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราเนี่ยเรียกแก๊สโซฮอล์เป็น 91 กับ 95 ใช่ไหมคะ แต่ว่าที่เนี่ย 91 ถ้าเป็น 95 98 อย่างเงี้ยค่ะ
Open the key with the key.
ก็คือเป็น Essence นะคะ ก็คือน้ำมัน ส่วนถ้าเราเห็นเป็น Gasol อ่ะ ก็คือดีเซล ถ้าเราเติมผิดเมื่อไหร่เนี่ย รถไม่วิ่งแน่นอนค่ะ เพราะว่าเคยมาแล้ว เราก็เหมือนใส่ผิดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ คือรถก็ไม่วิ่งค่ะ ที่นี่จะเป็นแบบเติมน้ำมันเองนะคะ หลังจากที่เราเติมเสร็จแล้ว เราก็เข้าไปจ่ายเงินข้างในอะค่ะ
Okay.
ที่เขาจะเป็นมินิมาร์ท แล้วก็จะมีตรง เคาน์เตอร์ค่ะเป็นแคชเชียร์
No, it doesn't work.
แล้วก็บอกเขาได้เลยว่าหมายเลขอะไรที่เราเติม
Okay.
แต่ว่าถ้าเราอะจำไม่ได้ว่าหมายเลขอะไร เราก็บอกว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ เป็นเขาถามว่าใช่รถคันนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะถามยี่ห้อรถ เราก็บอกไปใช่ เสร็จก็จ่ายตังค์นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ